เอ๊ะ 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 โอ้โหโหจบด่านสุดท้ายแล้ว อย่าบอกอ่ะ
สวัสดีครับพบกับช่อง TC Family นะครับ วันนี้เราพบกับช่องของเล่นบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำของเล่นที่สนุกมากๆนะครับ ใช้กำลังสูงมากในการเล่น ซึ่งนั่นก็คือรถแข่งดินน้ำมันนะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะวัตวัตถุดิบวัสดุก็จะมีดินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผู้ท้าชิงหลายท่านนะครับ มาเล่นแต่ก่อนที่จะเล่นเราจะต้องไปสร้างรางก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสร้างรางกันนะครับก็เอาดินน้ำมันมาสร้างเป็นตัวรางมันก่อนนะครับ แล้วก็ปั้นปั้นนวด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 แล้วเราก็
ให้มันนวดได้ง่าย
ให้มันยาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำรางกันนะครับ
ปั้นให้มันเหมือนงูสมัยเด็กก่อน
นี่ครับผม มันก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับ นี่
ส่วนใหญ่ที่โรงเรียนเขาจะไม่ค่อยให้เล่นกันเพราะมันจะสกปรก
โอเค นะครับ
สกปรกพื้น
แล้วเราแล้วเราก็ทำแบบนี้ครับผม
ใช่ให้มันเป็นเหมือน
นี่
ทำให้เป็นร่องครับ
รางเหมือนรางรถไฟ
นี่ครับ
เป็นร่อง เป็นร่อง
ใช่แล้ว
นี่ครับเป็นราง
เหมือนหางจระเข้เอ้ยเหมือนตัวจระเข้ประมาณนั้น
นี่นะครับ เราก็ทำนะครับ
ได้นิดนึงอะ
นี่คือจบนะครับ อ่านว่าจบ
อันนี้คือ
ทุกคนจะ
ตัวรางสนามแข่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เราเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ
วิ่ง
นี่ครับ
สกปรกเหมือนเด็กเลยฮะ
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันโอเค
แค่นี้เออทาง
โอเคครับ
ครับ ตอนนี้สนามเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาบอกนะครับ ว่าจุด
อันนี้เป็นด่านแรกใช่ไหม
สำคัญนะครับ ชุดสีดำนะครับ
ตรงนี้
ตรงไหนคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของ
ตรงนี้ครับ
นี่มาตรงนี้แล้ว
นี่
นี่
ก็มา
ครับ
มันจะซัดโค้ง
ตรงนี้
นี่ครับ
นี่เราเราเทสกันแล้วนะ ได้ได้
แล้วก็โทนสีน้ำตาลตรงไหนครับ
ตรงตรงตรงแถวแถวนี้ครับ
ชืบ มันจะเป่ายากเพราะมันมีอันนี้กั้นอยู่ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้มันจะยากนิดนึงเพราะมัน
นี่ครับพอยที่ยาก
ไม่
จะมีตรงนี้อยู่
นะครับ
ตรงตรงนี้ด้วยมันจะหลุด มันจะหลุดบางทีมันจะหลุด
นี่นะครับ
อืม
นี่แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยอ่า
อ่าแล้วก็ checkpoint สีแดงครับ
แล้วก็มาเรื่อยๆสีแดงจะยาก
ตรงนี้ครับ อันดับแรกตรงนี้ยากเลย สีแดงจะยากสุดเพราะเป็นด่านสุดท้าย ก็วืบแล้วก็ถ้าเราออกไม่ดีมันก็จะหลุดปึ๊บมาตรงนี้ ซึ่งผมเป็นมาแล้ว แล้วก็เป่าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราเราต้องกะดีๆ ไม่นั้นมันก็จะลงตรงนี้ ไม่ก็หลุมแล้วก็เราก็จะเป่ายาก แล้วก็ถ้าเราเป่าแรงมันก็จะตก แล้วก็ตรงนี้ครับ ซัดโค้งตรงนี้แล้วก็เผื่อมันจะหลุดตรงนี้ ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็เข้าจบ นี่
โอเคครับ
อันนี้คือด่านแรกไหมหรือว่ามีเยอะ
ครับ อันนี้คือเลเวลที่หนึ่งนะครับ
ด่านแรก
มาเป่ายิงฉุบก่อนใครเริ่มก่อน
ผู้แข่งขันมีสองคนมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
โอเค
จ้าเริ่มก่อน
โอเค
ผมเริ่มก่อนนะครับ
เริ่มก่อนนะครับ
สีเหลืองปะทะกับสีเขียว มาเป่า มาแล้วครับตอนนี้โอ้ตอนนี้นะครับ
โอ้ยหลุดโค้งไปแล้วครับโอเคอยู่ตรงนี้นะ
หลุดตรงนี้หลุดตรงนี้
อ่า
ตรงนี้เอา
สีเขียว
อ่าครับ สายเหลืองหลุดไปแล้วครับ ต่อไปสายเขียวครับ
เฮ้ย
อือหือ
โอ้โอ้เป่ายังไงอะทีนี้
หลุดครับผมโอ้
เออ
หลุดตรงไหน
เฮ้ยยากจริงนะ อันนี้มันช่วยให้ให้ยากขึ้นนะ
นะครับ ของผมหลุดตรงนี้ โอเคครับ ของผมหลุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่
เปล่าเลย
ต่อต่อ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ อะไรวะ เมื่อกี้มันเหนียวไงแล้วก็พอเป่ามันก็ต้องกะอันนี้
มา
ว้าว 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 หลุดนะ หลุดโค้งเด้อ เนี่ยมันจะเป็นเนินดิ่งลงมาครับ แล้วก็มันก็จะทำให้เป่า
โอ้โหมันมีอันนี้เป่ายากขึ้นจริง
แรง โอ้เอ๊ะ เอ๊ะ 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 โอ้โหโหเกือบด่านสุดท้ายแล้วอย่าบอกอ้าหลุดตรงนี้ ตรงนี้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางของผมหลุดตรงนี้นะครับ สายซิ่งต้องไม่แพ้ใคร อุ้ย
จริงอะไรมาติดตรงนั้นนะ มันเป่ายากขึ้น อ่า มาแล้วก็มาแล้ว
โอเคครับ ขอเปลี่ยนมุมแป๊บนึงอ้าวโอ้ยไม่ดีอะไม่ตรงไหนล่ะ
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้
ให้เพียง ให้เพียงแป๊บหนึ่ง
นี่ตรงนี้ครับ ต้องตกอีกสิ ต้องตกอีกสิ เฮ้ยเฮ้ยเข้าหลุมเข้าหลุมบอกไม่ดีนี่คือแรงเลย
โอ้ มันติด
ต้องเป่าเหมือนเป่ากบอะ
โอเค ถือว่าตายครับ กลับไปเริ่มใหม่
ได้ครับนี่คือมาเริ่มใหม่ตรงนี้เลย
ไม่กลับไปเริ่มที่
อ๋อกลับมาเริ่มตรงนี้
ใช่
แต่ใครเป่าก่อนอะเจ้าเป่าก่อนไหม
จ้าบอกก่อนเลย
ไม่ไม่กล้าเป่าเลงมากอ่ะ กลัวมันกระจุยหรือไม่ก็น้ำลายกระเซ็น
ขอเอาอันนี้ออกนะ
อืม
นี่ออกก่อน ตรงนี้ แล้วค่อยเริ่มตรงนี้เอาของผมสีเหลือง
ใช่
ลมมันสั่น วิวหลุดตรงนี้
อืม ตรงนี้
ทำไมติดมาสองลูก
เมื่อกี้ตอนเทสนะ ผ่านฉลุยครับตรงนี้
นะเมื่อกี้ตอนเทสคุณตูนแบบผ่านแบบฉลุยเลย
ตายครับ
ตายตรงนี้เอาเอา
มันหลุมลึกมาก
ที่เดิมครับที่เดิม
เอามาวางตรงนี้เอามาวางตรงนี้
มันหลุมลึกมาก อืมเบอร์เจ้าก็อยู่ตรงนี้แล้วบ่
เอาเออนะ นี่ ลงมุนละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ
ตรง้นี้มันอุปสรรคจริงๆเลยตรงนี้ตรงนี้ ไป
โอ้เกิด
เริ่มใหม่เลย ไม่นั้นก็ไม่ผ่านนะเอาบอกเลย
เฮ้ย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 ชนะครับ ชนะ
โอเคครับ ผู้ชนะได้แล้วครับ ตาที่หนึ่งบางเจ้าช็อกโกแลต
มาตาต่อไป
โคตรภูมิใจเลยชนะ
ยากขึ้นใช่ไหมด่าน?